กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ต้อมซ่าพากินโชว์มารายงานตั๋วครับผม มา ป้อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป๋นเมนูข้าวมันไก่เนาะ ป้อแม่พี่น้อง อุ้ย ข้าวมันไก่นี่ก็นึกเถิงหนุ่มแม่กลองเนาะ เปิ้นนึกว่าขอมามันแต๊เนาะ จัดรอบนี้หื้อรอบ โอ้ย รอบตี้ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ถาดใหญ่ๆ ตั๋วนี้จะเป๋นน้ำซุปหัวไชเท้า ป้อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ต้อมซ่าก็จะมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ป้อแม่พี่น้องเนาะ สูตรเฉพาะเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ทำมาจากถั่วเหลืองชั้นดี ป้อแม่พี่น้องเนาะ ของตราเด็กสมบูรณ์ ป้อแม่พี่น้อง ของตราเด็กสมบูรณ์เนาะ โอ้ย วันนี้เฮาจะมากิ๋นกับข้าวมันไก่ โอ้ย เฮาจะมารีวิวแบบเรียวๆ กั๋นเลยเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ต้อมจะขออนุญาตราดไปเลยนะครับ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ราดไปเลย ราดไปเลย ส่วนผสมก็จะมีพริก ขิง แล้วก็มะนาวแต๊ตวยเน่อ ป้อแม่พี่น้องเนาะ พริกขิงมะนาวแต๊ โอ้ พริกขิงมะนาวแท้ ป้อแม่พี่น้อง มา เรามาลองชิมกั๋นเลยดีกว่า ฉ่ำๆ พอแล้ว <laughs> ฉ่ำๆ ปอแล้วเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ตึงว่าถาดยักษ์ถาดใหญ่ แต่น้ำจิ้มเปิ้นตึงว่าเข้มข้นขนาดนะ ป้อแม่พี่น้อง โอ้ เข้มข้น ต้องจัดกำใหญ่ๆ เนี่ย ความรู้สึกของต้อมอะ กำแรกตี้เข้าปากอะ กลมกล่อม ป้อแม่พี่น้อง กลมกล่อม เข้มข้น โอ้โห หมดครบ เข้มข้น ป้อแม่พี่น้อง เอาน้ำฮดหมดงามกี้ โอ้ ธรรมชาติแต๊ ดังแต่ขวยมดงามไม่กล้า ต้อมซ่า <laughs> ดีตี้เป๋นมดงาม ต่อกั๋นเลยป้อแม่ปี้น้อง เข้มข้น มีรสชาติเค็ม มีรสชาติเค็ม หวาน เปรี้ยว แล้วก็เผ็ดนิดๆ นะ ป้อแม่ปี้น้อง มันจะไม่เผ็ดมาก คือสี่รสเนี้ยจะกลมกล่อม พกเข้าป่าเข้าดง อร่อยในขวดเดียว จะเข้ากับเมนูพวกนึ่ง ต้ม ทอด ย่าง ป้อแม่ปี้น้องเนี่ย น้ำจิ้มเข้มข้นแบบนี้นะ เข้าป่าเข้าดง ป้อแม่ปี้น้อง เข้าป่าเข้าดง จะไปปิกนิก จะไปอะหยังก็ พกขวดเดียวไปเลย น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ต้องใส่อย่างนักครับ ป้อแม่ปี้น้อง เข้มข้นขนาด แล้วแต่คนชอบนะ ป้อแม่ปี้น้อง ตรา Deksomboon ป้อแม่ปี้น้อง เป๋นยี่ห้อดัง คุณภาพ อยู่คู่ครัวไทยครัวบ้านเฮามา โอ้ หลายสิบปี๋ ไปตี้ไหนก็หัน โดยเฉพาะร้านอาหาร ร้านอาหารต๋ามสั่งตี้เนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ผ่อเต๊อะ อยู่ข้างฝานะ โอ้ ต้มเสียวๆ นะ เมื่อกี้งูมากิ๋นเขียดข้างๆ ต้อมเนี่ย เขียดมันฮ้องแอบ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  แต่ต้อมมีหม่อมโกงกับลูกอารักขาอยู่ งูนี่ถ้าได้กิ๋นสาบหมานี่ถ้าจะกั๋วเหมือนกั๋นนะงูอะ แล้วหม่อมโกงกับลูกนี่เป๋นหมาป่าหมาล่าตวย ป้อแม่ปี้น้อง อยู่นะต้อมเนี่ย อย่าหื้อบ่ดีได้กิ๋นงูนะ ล่าเลยอะ หม่อมอะ โอ้ หนังสกุยมดงามแต๊ละก้าต้อมนี่ มันมาครบตลอดอะ สายท่องเที่ยว ป้อแม่ปี้น้อง จะไปต้ม จะไปนึ่ง จะไปทอด จะไปย่าง จะไปแคมปิ้งตะแดก็ นี่ พกไปขวดเดียว ป้อแม่ปี้น้อง บ่ต้องไปเตรียมพริกเตรียมหยังไปหื้อเสียเวลาเนาะ ในความคิดของต้อมอะ ยี่ห้อตราเด็กสมบูรณ์เนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ในความคิดของต้อมนะ อยู่ครัวไทยมาเมิน ยี่ห้อดัง ไว้ใจ๋เรื่องรสชาติได้เลย <laughs> ต้อมรับประกั๋น โอ้ ตังลุ่มมดงาม ตังบนแดดมาแล้ว ป้อแม่ปี้น้องเนาะ โอ้ มดก็มา แดดก็มา ต้องขออนุญาตเอาน้ำซุปมาวางใกล้ๆ นะ ตี้แต๊เยาะจิ้มหน้อยเดียวก็ลำแล้วเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ต้อมชอบแบบ โอ้โห เข้มข้นแบบเน้นๆ ไปเลยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เถิงพริกเถิงเครื่องไปเลย เอาหื้อเถิงรสชาติไปเลย ป้อแม่ปี้น้อง ในป่าก็มีตั๋วเพี้ยเน้อ ป้อแม่ปี้น้อง ตั๋วเพี้ย ตั๋วเพี้ยตี้มันตั๋วเหมือนแมงวัน แต่ใหญ่กว่าแมงวันหลายเต้าอะ มันจะกัดจะเจาะดูดเลือดพวกงัวพวกควายนะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าคนมานั่งกิ๋นจะอี้นะ บ่ระวังก็โดนขบเหมือนกั๋น ในป่าดูว่าแมงสะป๊า ป้อแม่ปี้น้อง ลำเหมาะ สรุปแล้วป้อแม่ปี้น้อง ต้อมชอบในความเข้มข้นของน้ำจิ้มเปิ้น จื้อยี่ห้อ คุณภาพอะหยังเปิ้นก็บอกอยู่แล้วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ของตรา Deksomboon อันนี้ก็จะมาแนะนำ วันนี้ก็จะมาแนะนำน้ำจิ้มเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรเฉพาะ ป้อแม่ปี้น้อง สูตรเฉพาะของเปิ้นน่ะเนาะ ถั่วเหลืองนี่ก็คัดสรรมาอย่างดี ป้อแม่ปี้น้องเนาะ อุ้ย ของตรา Deksomboon แนะนำป้อแม่ปี้น้อง คือแค่จื้อยี่ห้อกับรสชาติบ่ต้องพูดถึงอะ บ่ผิดหวังเนาะ น้ำจิ้มนี่ เต้าเจี้ยวนี่ก็จะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง น้ำจิ้มของเปิ้นก็จะมีรสเค็ม หวาน เผ็ด ส้มเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ครับ ถ้าพูดไทยดีกว่าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวบางรสเป็นบางท่านก็ไม่ทราบเนาะ น้ำจิ้มรสนี้ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของตรา Deksomboon ป้อแม่ปี้น้อง ก็จะมีรสเค็ม หวาน เผ็ด เปรี้ยวเนาะ พ่อแม่ปี้น้อง มันสี่รสนี้จะไม่มีรสไหนโดดนะ พ่อแม่ปี้น้อง จะกลมกล่อม อร่อย พ่อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ข้างในนี้ก็จะมีพริก ขิง แล้วก็มะนาว มีความเปรี้ยว มีความกลมกล่อม มีความ อุ้ย อร่อยในขวดเดียว บ้านเฮาก็ฮ้องลำในขวดเดียวเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะไปแคมปิ้ง จะไปอะไรก็ไม่ต้องพกอะไรไป ไอ้พะรุงพะรังเยอะแยะมากมายเนาะ ลำพังของอะไรก็เตรียมไปเยอะแล้ว นี่ น้ำจิ้มของกิน พวกนึ่ง ปิ้ง ย่าง ทอดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ต้มเนี่ย โอ้โห พกขวดเดียวอร่อยเนาะ พ่อแม่พี่น้องแนะนำนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ช่องทางการสั่งซื้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็จะมี Max Valu เอย Big C Lotus เอยเนาะ ก็สั่งทางออนไลน์ได้นะครับผม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะครับผมเนาะ ใครไปเดินห้าง ไปเดินอะไร เดิน Max Valu เอย เดิน Big C เอย เดิน Lotus เอย เดินมาร์เก็ตเอยเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเดิน Foodland เอยเนาะ โกดงโกลเด้นเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ พ่อแม่พี่น้อง มีขาย ก็อยากจะแนะนำช่วงนี้ มีโปรลดราคาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทั้งในห้าง แล้วก็ทั้งช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผม เดี๋ยว Tomza จะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับเนาะ ก็ฝากน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนาะ พ่อแม่พี่น้อง สูตรเฉพาะของตราเด็กสมบูรณ์เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็ถั่วเหลืองของตราเด็กสมบูรณ์เขาก็คัดสรรมาอย่างดี ช่วงนี้มีโปรจัดเลย พ่อแม่พี่น้อง ตามห้างแล้วก็ตามช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมเนาะ คลิปนี้ก็มืด มืดฟ้ามัวดินมาละ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาไปก่อนเน้อเนาะ เมื่อกี้ตางบนก็แดด ตังลุ่มมดง่ามก็เต็มหมด <laughs> ขวามือก็เป็นงู งูกิ๋นกบกิ๋นเขียดแหม ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาไปก่อนเน้อ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ต้องขอตั๋วล่ำลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ